โอเค สวัสดีครับ การแฟลชรายเดือนนะครับ รายเดือนการปลดล็อกรายเดือนของ วาย สิบสอง วาย สิบห้า วาย สิบห้า เอส วาย สิบเจ็ด นะครับให้ใช้ไฟล์เดียวกัน แล้วก็ จะมีโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเลย การใช้งานง่ายๆครับ หลังจากที่เราสมทบไฟล์เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ดาวน์โหลดดาวน์โหลดตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไฟล์ตัวนี้ใช้ยังไง ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Open with Windows Explorer แล้วก็ เปิดเปิดโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมจากคำว่า นี่นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปอย่างเงี้ยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นไป ก็จะมาแบบนี้ครับ จากนั้นรหัสนะครับ รหัสที่ใส่ก็ ใส่รหัสเข้าไปครับ รหัสรหัส แป๊บหนึ่งนะ Copy เอารหัสนะครับ Copy เอารหัส จากตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ ลบลบบอกให้หมดแล้วก็วางนะครับ ข้างบนไม่ต้องใส่นะ กดนี้เข้าไป กดเข้าไปเลยอพอเสร็จปั๊บถ้ารหัสถูกต้องมันก็จะเด้งตัวนี้ขึ้นมา ให้เรากด extract ได้เลย เพื่อเป็นการติดตั้ง ซี เอ็ม ทู นะครับ จากนั้นครับ จากนั้นเราก็ จะได้ตัวไอคอนนี้ขึ้นมาครับ ทีนี้ก็เชื่อมต่อ dongle ถ้าเกิดมี dongle ก็เสียบ dongle นะครับ ถ้าไม่มีก็ ขอ ไอ พี ขอ ไอ พี เพื่อจะใช้ dongle ซี เอ็ม ทู นะครับ ซี เอ็ม ทู นะครับ ไอคอนจะชื่อว่า ซี เอ็ม ทู เอ็ม ที ทู สองจุดหนึ่งหก บี หก หรือมันมานะครับ ทีนี้ให้ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องรอเลย ตั้งค่าให้ตรงรุ่นนะครับ vivo แล้วก็จะมีคำว่า วาย สิบสอง วาย สิบห้า นี่ครับ กดติ๊กตรงคำว่า Meta นะครับ กดทีเดียวนะครับ แล้วก็มาที่แท็บ Flash นะครับ คลิกขวา คลิกขวาที่ว่าง Open Scatter ไปเลือก ROM ROM ที่ เรา add เมื่อสักครู่นะ มันจะเกิดไดขึ้นมาก็คือตรงนี้ ไดที่มันจะเด้งขึ้นใน MyCom ครับ เนี่ยอยู่ตรงไหน ที่เราทำตอนแรกครับ มันจะเด้งมาให้เลย เราก็เข้าไปดูนะฮะจำจำไว้ว่ามามาที่ไดไหน แล้วคลิกดูก็ได้ครับ จะชื่อแบบนี้ นี่ Auto Play แล้วก็เข้าไปที่ Doc File Unlock นะ Scatter อ่า ก็จะได้ ROM มาอย่างนี้ครบแล้ว ทีนี้ให้เราเช็คนะครับ เช็คว่ามาทุกไฟล์หรือยัง ต้องมาครบนะครับ พอเสร็จปั๊บกดรันที่โปรแกรม Flash นะครับ อ่า จนขึ้นคำว่ารอก่อนนะครับ รอจนขึ้นคำว่า waiting for device ก่อนนะครับ อ่า waiting for device connection นะ ขึ้นนี้ก่อน แล้วก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง กด เกล้ง บวก ลดเสียงค้าง แล้วเสียบสาย พอโปรแกรมวิ่ง ค่อยปล่อยมือ อ่ะวิ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอนะ รอให้เขาแฟลชเลย อ่าหลังจากแฟลชเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องเปิดเครื่องแล้วก็เปิด debug เพื่อจะตัดหัวส้มเสร็จเรียบร้อยจบงานได้เลย ยอมหรือเปล่านะติดไวรัสมันเนี่ย ยอมอยู่ โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็เปิดเครื่องนะครับ ตั้งค่าเครื่อง ให้เรียบร้อย แล้วเปิด debug เสียบคอม ให้สิทธิ์เชื่อถือคอม เปิดโปรแกรมเพื่อตัดอัปเดต และหัวส้ม ดอน ก็โปรแกรมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ